หนึ่งในคำถามที่หลายๆคนชอบถามกันมา นั่นก็คือว่าพี่มิเวลาที่เดินทางไปต่างประเทศเราไม่ควรเอาอะไรใส่ในกระเป๋าบ้าง เดี๋ยวพี่มิขอบอกก่อนนะคะ เวลาที่เราเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยเขาจะแยกกระเป๋าเอาไว้ 2 ประเภท นั่นก็คือกระเป๋า carry on หรือกระเป๋าที่เราหิ้วถือขึ้นเครื่องบิน ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่อยู่ใต้ท้องเครื่องบิน หรือที่หลายๆคนคุ้นหูกันว่ากระเป๋าโหลดซึ่งกฎระเบียบของการใส่สัมภาระในกระเป๋า 2 ประเภทนี้ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน แต่วันนี้ที่พี่มิทำคลิปพูดคุยกันก็จะอยู่ในส่วนของกระเป๋าโหลด จริงๆแล้วกระเป๋าโหลดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะคะ คือมันอยู่ใต้ท้องเครื่องบินเนาะ เพียงแต่ว่าเขาจะดูในเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่หลายๆคนได้ยินมานะคะ ถูกต้องแล้วว่า power bank ห้ามใส่ในกระเป๋าโหลดเด็ดขาดเลยค่ะนอกจาก power bank แล้วก็จะเป็นวัตถุ Wi-Fi ต่างๆนะคะ เวลาที่เราไปเช็คอินที่สนามบิน เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการถามว่าเรามีสัมภาระประเภทนี้อยู่ในกระเป๋าเดินทางไหม หากใครจำได้ที่พี่มิทำคลิปเข้าครัวพี่มิก็ได้โชว์มีดอีโต้ มีดอันใหญ่ๆในการทำครัวก็มีหลายๆคนสอบถามมาใต้คลิปนั้นว่าเอ๊ะพี่มิเวลาเดินทางบนเครื่องบินเนี่ยพี่มิเอามีดอันนี้ขึ้นมาได้ยังไง อย่างที่พี่มิบอกนะคะว่าประเภทของกระเป๋าเดินทางบนเครื่องบิน มันจะมีอยู่ 2 ประเภท ถ้าเกิดว่าพี่มิหิ้วมีดอีโต้ขึ้นไปใน carry on อันนั้นคือไม่ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ถ้าเกิดว่าพี่มิใส่มีดอันใหญ่อันนี้ลงไว้ในกระเป๋าโหลด ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎระเบียบอะไรค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะสแกนเจอมีดในกระเป๋าโหลด แต่ก็คือเป็นของมีคมที่อยู่นิ่งๆในกระเป๋าแบบนั้น แต่หากว่าขึ้นไปอยู่ในเคบิน อยู่ในชั้นโดยสารของมีคมแบบนี้ถือว่า อันนี้ผิดกฎระเบียบแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีกฎระเบียบชัดเจน ห้ามใส่ power bank ห้ามใส่วัตถุ Wi-Fi ลงในกระเป๋าโหลด แต่วันนี้พี่มิก็มี 5 อย่างที่จะมาบอกนะคะว่าเราไม่ควรที่จะใส่ในกระเป๋าโหลดค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเอกสารสำคัญต่างๆ มั่นใจ 100% ว่าทุกๆคนเวลาที่เดินทางจะถือพาสปอร์ตอยู่ในมือของเราคือติดตัวเราด้วยตลอดเวลา แต่ก็จะมีเอกสารบางประเภทที่หลายๆคนมองข้าม แล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นก็เอาใส่กระเป๋าโหลดก็แล้วกันแต่ละคนมีเหตุผลในการเดินทางไปต่างประเทศที่ไม่เหมือนกัน อาจจะด้วยเหตุผลของการไปเรียนต่อ ไปท่องเที่ยว ไปทำงาน หรือบางคนเนี่ยเหตุผลทางด้านสุขภาพคือไปหาคุณหมอ ซึ่งแต่ละเหตุผลที่เราเดินทางไปต่างประเทศก็จะต้องมีเอกสารหลักฐานที่แตกต่างกันออกไป บางคนคิดว่าไม่จำเป็นใส่ในกระเป๋าโหลดก็ได้ค่อยไปเอาปลายทาง แต่บางทีเราไม่รู้เลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่สนามบินปลายทาง เขาอาจจะขอเอกสารหลักฐานอะไรจากเราก็ได้ หากใครที่เคยมีประสบการณ์เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็จะพอนึกภาพออกว่าเวลาที่เราไปถึงประเทศปลายทาง เราจะต้องผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองก่อน แล้วเราถึงจะไปเอากระเป๋าสัมภาระได้ แล้วคิดดูนะคะ หากว่าเจ้าหน้าที่จุดตรวจคนเข้าเมืองมีการขอเอกสารหลักฐานอะไรเราเพิ่มเติม แล้วคือแบบเอกสารมันอยู่ในกระเป๋าโหลด ก็อาจจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไว้ก่อนเป็นดีที่สุดค่ะแต่อย่างที่พี่มิเคยทำคลิปบอกเล่ากันนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปไหนคือถ่ายรูปเอกสารของเราเก็บเอาไว้ในมือถือเลยค่ะ อย่างน้อยก็จะได้มีข้อมูลสำรองเอาไว้ด้วย ข้อ 2 อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปแท็บเล็ตนะคะ โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูป อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ควรที่จะเอาไว้ในกระเป๋าโหลดเลยค่ะบางทีเราก็ต้องเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันนะคะ เวลาที่เขายกกระเป๋าสัมภาระเป็น หลายร้อยใบอะค่ะ มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มันบอบบางมากนะคะ หากว่ามีการกระทบกระแทกเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้สัมภาระเหล่านี้ชำรุดเสียหายได้ค่ะข้อที่ 3 ยารักษาโรคหรือว่าอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ ที่เราอาจจะต้องใช้ในการดูแลตัวเองบนเที่ยวบิน หลายๆคนเวลาเดินทางก็จะมีการพกยาสามัญติดกระเป๋าเอามาด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และสำหรับผู้โดยสารบางคนอาจจะมีโรคประจำตัว แบบนี้ยิ่งจำเป็นที่จะต้องหิ้วยาขึ้นมาบนเครื่องบินค่ะผู้โดยสารบางคนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ อย่างเช่นเข็มฉีดยา แบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีเอกสารใบรับรองจากแพทย์ด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากเจ้าหน้าที่ของสายการบินอาจจะขอดูด้วยแล้ว เจ้าหน้าที่ที่จุดสแกนเขาก็จะขอดูด้วยนะคะ ว่าเรามีจุดประสงค์อะไรในการหิ้วอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นเครื่องบินค่ะอีกหนึ่งคำแนะนำที่สำคัญมากๆสำหรับผู้โดยสารที่มีโรคประจำตัว พี่มีเข้าใจนะคะว่าผู้โดยสารจะหิ้วยาขึ้นมาในปริมาณที่พอดีกับการเดินทางบนเที่ยวบินนี้ แล้วก็เก็บที่เหลือเอาไว้ในกระเป๋าโหลด แต่อย่าลืมนะคะว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นมีการดีเลย์เกิดขึ้น อย่างเช่นมีการบินวนนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเส้นทางทำให้ระยะเวลาการเดินทางบนเที่ยวบินยาวนานมากขึ้น เพราะฉะนั้นเตรียมยาไปเกินจำนวนด้วยนะคะอย่าเก็บที่เหลือทั้งหมดไว้ในกระเป๋าโหลดอย่างเดียวค่ะ ในส่วนของยารักษาโรคเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ เราควรที่จะรู้กฎระเบียบขาเข้าของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าในบางประเทศเขาจะมีกฎระเบียบเข้มงวดในเรื่องของประเภทของตัวยา แล้วก็ปริมาณของยาที่เราหิ้วเข้าประเทศค่ะสำหรับข้อที่ 4 นะคะ นั่นก็คือกุญแจบ้าน กุญแจรถ กุญแจสำคัญอะไรต่างๆค่ะบางคนอาจจะคิดว่าเดินทางแล้วไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจเหล่านี้ก็เลยเก็บเอาไว้ในกระเป๋าโหลด แต่อย่าลืมนะคะว่าบางครั้งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของพี่มิเองเลยนะคะ พี่มิเคยเก็บกุญแจบ้านเอาไว้ในกระเป๋าโหลด และสุดท้ายนะคะ กลายเป็นความผิดพลาดมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น กระเป๋าเดินทางไม่ได้มาด้วยนะคะ กลายเป็นว่าเขาจะส่งกระเป๋าเดินทางมาให้อีกวันหนึ่งแล้วคิดดูกุญแจบ้านอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นหากว่าใครมีกุญแจสำคัญอะไรต่างๆ ก็ควรจะเก็บไว้กับตัวนะคะ อย่างน้อยถึงแม้ว่ากระเป๋ามันจะไม่มาเนาะเราเซ็งกับอันนี้แล้วหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ แต่เราก็ยังมีกุญแจรถได้ขับรถนะคะ แล้วก็มีกุญแจบ้านให้เราเข้าบ้านได้ค่ะ คือไม่งั้นจะเซ็งเป็น2เท่าเลยนะคะ กระเป๋าไม่มาแล้ว เข้าบ้านไม่ได้อีก และข้อที่ 5 นั่นก็คือสิ่งของมีค่าต่างๆค่ะ อันนี้ก็พิจารณาด้วยตัวเองเลยนะคะ หากเรามองว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีค่าก็เก็บเอาไว้กับตัวนะ อย่างเช่นพวกจิวเวลรี่ พวกสร้อยคอ สร้อยข้อมือพวกแหวนเพชรอะไรต่างๆเหล่านี้ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นข่าวผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะ เวลาที่เดินทางแล้วมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยหายไปจากกระเป๋าเดินทางของเราถึงแม้ว่าทุกสายการบินจะมีกฎระเบียบเข้มงวดในการดูแลกระเป๋าผู้โดยสาร แต่การลักขโมยมันคือนิสัยส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อนเป็นดีนะคะ เราก็ดูแลในส่วนของเรานะ ก็คือเก็บอุปกรณ์ของมีค่าต่างๆเหล่านี้ติดไว้ที่ตัวเราจะดีที่สุดค่ะพี่มิก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การเดินทางกับสายการบินอย่างเดียว แต่ว่าเวลาที่เราเดินทางด้วยรถทัวร์เขาก็จะเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เอาไว้ใต้ท้องรถใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่แตกหักง่าย เสียหายง่าย เป็นของมีค่าเป็นของสำคัญ เก็บเอาไว้ใกล้ตัวเราจะดีที่สุดค่ะใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของสัมภาระต่างๆในช่วงระยะเวลาการเดินทาง ยังไงก็คอมเมนต์บอกเล่าให้ฟังบ้างนะคะ บางทีข้อมูลของเราอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนค่ะ อย่าลืมมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของสายการบินได้ใหม่ในช่อง Cappuccino นะคะ วันนี้พี่มิไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย